ใครก็ได้ช่วยที ลูกคุณแม่เกิดมาผิวลอกตอนมาสองวันแล้วไม่หายจะทำยังไงดีคะ ลูกผิดปกติไหมแต่อาการอื่นๆดีหมดนะคะ คุณแม่กังวลใจมากเลยหัวจะปวด ไม่ต้องกังวลนะคะคุณแม่ หมอมีคำตอบค่ะ ปัญหาผิวลอกซึ่งมักพบได้บ่อยในทารก อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ อุณหภูมิที่เย็นจัด การให้ทารกแช่ตัวในน้ำอุ่นนานเกินไป โรคผิวหนังอักเสบ โรคผิวหนังเกล็ดปลาแบบสามัญ อาการแพ้ โรคในระบบภูมิคุ้มกัน เช่น คาวาซากิ สะเก็ดเงิน การติดเชื้อที่ผิวหนังหรือรูขุมขน ผิวไหม้แดด โรคผิวหนังจำพวกกลาก การแพ้ผลิตภัณฑ์สำหรับผิวหนังหรือทำความสะอาดผิวหนัง ลักษณะผิวลอกที่ควรพามาโรงพยาบาล ผิวดูแดงร้อนมีตุ่มหนองไหลหรือขยายขนาด ทารกมีไข้ซึมลงไม่ดูดนมร้องกวน มีประวัติแม่ติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์หรือขณะคลอด มีลักษณะหนังแข็งจับแล้วด้านมากกว่าปกติ หลังจากดูแลอย่างถูกวิธีแล้วอาการไม่ดีขึ้นภายในหนึ่งเดือน ภาวะผิวลอกที่เป็นปกติในทารกแรกเกิด เป็นภาวะที่ทารกหลังคลอดมีผิวหนังลอกเป็นขุยๆ เป็นการแสดงถึงภาวะการเจริญเต็มที่ของผิวหนัง จากการที่ทารกในครรภ์มีภาวะโภชนาการและรกที่ทำหน้าที่ปกติ ผิวหนังจึงมีการลอกเกิดขึ้นค่ะ โดยปกติทารกที่คลอดครบกำหนดใน หนึ่งถึงสอง วันแรก ผิวหนังจะยังไม่ลอกออกค่ะ โดยบริเวณที่มักจะพบลอกออกก่อนเป็นบริเวณแรกๆก็คือบริเวณมือ เท้า และข้อเท้า โดยมักจะลอกหายไปเองใน สองถึงสาม วัน โดยไม่ต้องรักษาค่ะ คลอดก่อนกำหนด ผิวหนังจะลอกช้ากว่า โดยจะปรากฏเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์หลังเกิด และอาจลอกมากในทารกอายุครรภ์ที่น้อยมากๆในทารกที่คลอดเกินกำหนด ผิวลอกอาจพบกระจายเป็นอยู่บริเวณกว้าง เนื่องจากอาจจะมีการลอกของผิวหนังขณะทารกอยู่ในครรภ์ จากสมรรถภาพการทำงานของรกเสื่อม และทารกขาดออกซิเจนชนิดเฉียบพลันขณะอยู่ในมดลูก วิธีการดูแลรักษาภาวะผิวลอกในทารกแรกเกิด ความจริงแล้วอาการผิวลอกที่เป็นปกติของเด็กแรกเกิดสามารถหายได้เองโดยไม่จำเป็นที่ต้องรักษาค่ะ แต่คุณพ่อคุณแม่สามารถดูแลลูกน้อย โดยการรักษาความชุ่มชื้นของผิวและรักษาความสะอาดของผิว เพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือการลอกของผิวมากขึ้นได้ดังนี้นะคะ ไม่ควรอาบน้ำให้ลูกบ่อยเกินวันละสองครั้ง ใช้สบู่อ่อนๆสำหรับเด็กอ่อน ไม่อาบน้ำอุ่นเกินไป ดูแลผิวทารกให้สะอาดอยู่เสมอ แต่ไม่ควรเช็ดผิวด้วยน้ำสะอาดบ่อยจนเกินไป เพราะทำให้ผิวแห้งได้ เลี่ยงสารเคมีที่อาจก่อให้เกิดการแพ้ และหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีต่างๆ ที่จะมาสัมผัสกับผิวค่ะ ทามอยส์เจอไรเซอร์หรือ Baby Oil เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของผิว ควรทามอยส์เจอไรเซอร์ขณะที่ผิวยังหมาดๆ จะทำให้เนื้อครีมซึมลงผิวดีขึ้น ควรเป็นครีมสำหรับทารก หากใช้ Baby Oil แนะนำให้หยอดใส่น้ำแล้วค่อยเทราดตัวแล้วถูไปทั่ว สวมเสื้อที่ระบายอากาศได้ดี รวมถึงพยายามไม่ให้ผ้าอ้อมเปียกชื้นเพื่อป้องกันการติดเชื้อ รักษาสภาพแวดล้อมในห้องให้สะอาด และพยายามอย่าให้ห้องอากาศแห้งมากเกินไป อาจจะทำการสลับเปิดการเปิดแอร์ และการเปิดพัดลม หากมีเครื่องทำความชื้นสามารถใช้ได้ หากพบว่ามีอาการผิดปกติควรรีบมาพบแพทย์ หากอาการไม่ดีขึ้นหลังปรับการดูแลแล้ว มีไข้ซึม ร้องงอแง ไม่ดูดนม ผิวหนังดูอักเสบมากขึ้น บวมแดงร้อนมากขึ้น มีตุ่มหนอง ควรรีบมาพบแพทย์ทันทีเพื่อหาสาเหตุค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ หลังจากทำตามน้องหายผิวลอกแล้วค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะคุณแม่